สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาดูชม ผ้า ทอลพบุรีนะคะ นี่เลยผ้าทอลพบุรี มาทางนี้เลย นี่เลย ผ้าทอลพบุรี ผ้าทอลพบุรีนะคะ นี่เลย สวยสวยสวย นี่นะคะ ผ้าทอลพบุรี อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีนะคะ ผ้าทอมัดหมี่ นี่เลย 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 สวยๆทั้งนั้นเลย สวยสดงดงาม นี่ สวยงามมากๆเลย ผ้าทอมัดหมี่นะคะ นี่เลย ถุงละเก้าร้อยนะคะลูกค้า ชิ้นละเก้าร้อยนี่ ผ้าลพบุรี ชิ้นนี้งามๆเลย อันนี้คนทอเพิ่งจะตัดมาให้นะคะลูกค้า นี่ คนทอผ้าตัดมาให้ช่าง นี่เลย สวยมากๆเลย ดูเนื้อ ดูเนื้อ นี่คือลาย ลายผ้าของอำเภอบ้านหมี่นะคะลูกค้า ลพบุรี ผ้าลพบุรีเลย นี่เลยค่ะ ถุงละ ชิ้นละ เก้าร้อยนะคะลูกค้า นี่งามๆเลย สีนี้สวยมากๆเลยลูกค้า สองชิ้นนี้สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยลูกค้า ดูลายผ้า ผ้าลพบุรีต้องเป็นอย่างนี้นะคะลูกค้า จะมีพื้นเรียบก็มีนะคะลูกค้า เป็นผ้าทอของโบราณ อันนี้ผ้าทอ ยุคใหม่ยุคปัจจุบัน ที่จะมีคลื่น จะมีผ้าเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะคะลูกค้า ผ้าทอมัดหมี่ ของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี นี่เลย นี่เลย อันนี้เป็นผ้าพื้น เป็นผ้าพื้นเรียบ อันนี้เป็นผ้าพื้นเรียบนะคะลูกค้า เป็นผ้าพื้นเรียบ อืม อันนี้เป็นผ้า ยกลายลาย เป็นเนี่ย เป็นผ้าลายของ ลพบุรี ชิ้นละเก้าร้อยนะคะลูกค้า นี่สวยงามมากๆ นี่เลย นี่ สวยงามที่สุดเลยลูกค้า สั่งได้นะคะลูกค้า มีทุกสีนะคะลูกค้า แต่ช่างจับยกแค่นี้นะคะลูกค้า ถ้าลูกค้าชอบสีไหนโซนไหนบอกได้เลย เดี๋ยวช่างจะไปตัดมาจาก คนทอนะคะลูกค้า นี่เลย เดี๋ยวช่างไปเอาที่คนทอให้นะคะลูกค้า ลูกค้าชอบออกสีอะไรบอกมาเลย สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีน้ำเงิน สีกรม บอกได้เลยนะคะลูกค้า สวยๆทุกชิ้นเลยลูกค้า อันนี้ช่างเลือกมาให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลยนะ ถ้าลูกค้า ชอบสีอื่น เหนือจากที่ช่างยกให้ดูนี่บอกได้เลย เดี๋ยวช่างจะไปตัดมาให้ ชิ้นนี้สวยมากๆ นี่ช่างชอบมากๆเลยชิ้นนี้ เนี่ยสองชิ้นเนี่ยช่างชอบมากๆเลย สวยมากๆเลย ดูลาย ดูลายผ้าลูกค้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวช่างแฝงก่อนนะ เดี๋ยวช่างจะยก ช่างจะกางให้ดูนะคะลูกค้า สองเมตรนะคะลูกค้า ช่างจะกางให้ดูนะคะ ยังไม่ได้เย็บนะคะลูกค้า เพิ่งจะตัดมา คนทอ ตัดมาขายให้นะคะลูกค้า นี่เลย สองเมตรนะคะลูกค้า สองเมตรนี้ผ้ายังไม่ได้เย็บนะคะลูกค้า นี่ ลูกค้า สวยงามมากๆเลยลูกค้า นี่เลย เดี๋ยวจะให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะลูกค้า ใจเย็นนะคะลูกค้า ช่างแฝนก่อนนะ นี่ชิ้นนี้ นี่สวยมากๆเลย ไม้สวยงามที่สุดเลยชิ้นนี้สวย สั่งได้เลยนะคะลูกค้า มี มีหลายผืนนะคะสีนี้ สั่งได้เลย เดี๋ยวช่างจะไปตัดมาให้ อืม นี่เลย สวยงามที่สุด ผ้าทอมัดหมี่ จังหวัดลพบุรีนะคะลูกค้า นี่ นี่เพิ่งจะตัดมาจาก สองเมตรนะคะลูกค้า สั่งได้เลย ชิ้นละเก้าร้อยนะคะลูกค้า ฟางเมตรยาวสองเมตรนะคะลูกค้า เมตรคูณสองเมตรนะคะ นี่เลย งามๆดูตีน ดูตีนผ้าสวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลย สั่งได้เลยนะคะลูกค้า นี่ สวยงามที่สุด วันนี้ช่างพาชม ผ้าทอลพบุรีนะคะลูกค้า สั่งซื้อได้เลยนะคะลูกค้า เข้ามาหาช่างได้เลย ชิ้นละเก้าร้อยนะคะลูกค้า ชิ้นละเก้าร้อยเก้าร้อยเลย นี่เลยผ้าทอ ทอจากชาวบ้านเลยนะคะลูกค้า นี่ชิ้นนี้ก็งามมาก ชิ้นนี้มีหลายชิ้นนะคะลูกค้าสองเมตรเหมือนกันนะคะลูกค้า ชิ้นสีนี้มีสามชิ้นนะคะลูกค้า นี่ผ้าทอของอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี ไหนสวยงามที่สุด มีหลายชิ้นนะคะลูกค้า สีนี้มีหลายชิ้นนะคะ ลูกค้าสั่งจองไปแล้วหนึ่งชิ้น เหลืออีกสองชิ้นนะคะลูกค้า สั่งซื้อสั่งตัดได้เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ